วันนี้เรามาทำโรตีนานค่ะ
ใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า 40 กรัม น้ำตาล 1 กรัมค่ะ
เกลือ 1 กรัม
อันนี้ยีสต์ 0.4 กรัม
โยเกิร์ต 1 ช้อนโต๊ะค่ะ
หลังจากนั้นเราก็คนคนคน โอ้ น้ำมัน
น้ำมันอะไรก็ได้ 10 กรัมค่ะ
คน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  เราเอาน้ำมาใส่ ในถ้วยก่อน in case เดี๋ยวแป้งไม่พอนะคะ
ถ้าอันนี้ดูเหมือนน้ำมันน้อยเกินไปเนาะ
รู้สึกว่ากำลังดี
พอเราคนๆไปก็จะเห็นว่าแป้งมันเริ่มเกาะเป็นก้อนแล้วนะคะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่ามันแห้งไป เราก็สามารถเติมของเหลวเข้าไปค่ะ อย่างเช่นโยเกิร์ต ถ้าเรารู้สึกว่าเรานวดยังไงมันก็ไม่สวยแล้ว ก็ ปล่อยมันพักก่อนนะคะ เดี๋ยวแป้งมันจะทำปฏิกิริยาเองนะคะ ทำให้ตัวเอง
1 ชั่วโมง
นวดง่ายขึ้น
มาดูสิมัน จะเป็นยังไงตอนนี้ ฮ่าฮ่า1 ชั่วโมง มันเหมือนยังไม่ฟูมากนะ โอเค รออีก พักไปแล้วอีก ครึ่งชั่วโมง ดูสิ ข้างในมันเริ่มฟูแล้วนะ เห็นไหม มันเริ่มจะมี รูที่เราเห็นในขนมปังอะค่ะ อันนี้เป็นหน้าตาแป้ง ที่ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ ตอนนี้ พอจะทำได้แล้วนะคะ เรามาลองทำดูได้ไหม เรามาทำเลยไหม มาทำเลยไหม ดูสิเขาบอกว่าต้องทำยังไง เซตให้มันเป็นก้อน แล้วก็ทาน้ำมันพักแป้ง หลังจากนั้นนวดนวดให้เป็นแผ่น แล้วก็เอามือมาแปะแปะแปะ มันแปะได้เหรอวะ มันดูเปียกมากเลยนะ ใส่แป้งเพิ่มนิดนึงค่ะ เพื่อให้มันเอามัน
โทษทีค่ะ ตรงนี้เป็นการสาธิตที่ผิดวิธีนะคะ เราควรจะใส่แค่น้ำมันนะคะ
ตามนี้ค่ะครึ่งชั่วโมง
ไม่ต้องใส่แป้งค่ะ
อีกครึ่งชั่วโมงเจอกัน
ปกติแล้ววิธีที่ทำให้แป้งไม่ติดมือมี 2 วิธีนะคะ 1 คือใส่แป้ง
拿起来，在手上来回的甩。
2 คือใส่น้ำมันค่ะ
这个ว้า
ถ้าเป็นโรตีนะคะ เราควรจะใส่เฉพาะน้ำมันอย่างเดียว
ว สวยมากเลยค่ะ ว้าว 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 มากๆเลย ว้าว ว้าว นี่ค่ะ เห็นไหมคะ กำลังดีเลย หลังจากนี้นะคะ เรามาเตรียม ทำให้มันร้อนเลยนะคะ เพราะฉะนั้น
ตอนทำโรตีเราต้องทำกระทะให้ร้อนมากๆนะคะ จะได้ให้ตัวแป้งข้างในอะค่ะมี
อย่าติดกันนะคะ
เพราะว่ามันจะช่วยให้ข้างในของโรตีมีฟองอากาศ
หลังจากนี้ เราก็เปิดไฟใหม่ค่ะเปิดไฟอ่อน
เยอะๆใหญ่ๆนะคะ
นับอีก1 นาที มันมีออกมาไหม
เห็นไหมคะ
ว้าว
ถ้าเราตั้งกระทะให้ร้อนมันก็จะทำให้ข้างในมีฟองอากาศ แล้วก็
ว้าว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 
มันจะฟูแล้วก็นิ่ม และถึงจะอร่อยนะคะโรตีของเรา
โคตรร้อน นะ ว้าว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  เปิดไฟอีก เรียบร้อยค่ะ ไหนดูสิ ไม่แข็งแล้วก็ไม่นิ่มเกินไปโอ้ มันหนาเกินไป กระทะมันโคตรเล็ก โอเคเรามาดูข้างในดีกว่าค่ะ นี่ ข้างในก็สวยมากเลย ชื่อ ว้าถ้ามีแกงมัสมั่นนี้จะสุดยอด
นี่เรามาดูหน้าตาสุดท้ายของมันนะคะ น่ากินไหมคะ สนใจชมคลิปทำอาหารอย่างอื่น อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย